สวัสดีครับน้องๆนะครับ กลับมาพบกับ PPine Tutor Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ มีโจทย์เกี่ยวกับ Op-Amp Circuit นะครับ มานำเสนอนะครับ ก็อยากจะนำเสนอให้ดู นะครับว่า เอ่อ Op-Amp Circuit นั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไรนะครับ จำมาไว้นะครับ โจทย์ในการวิเคราะห์เรื่อง Op-Amp Circuit นั้นนะครับ ให้น้องใช้หลักการที่ว่านะครับ หนึ่งเลย นะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ ที่ Input นะครับ ของ Op-Amp ทั้งสองขา นะครับ ทั้งสองขานี้นะครับ เราจะถือว่า ตรงนี้นะครับ วี หนึ่ง กับ วี สอง นะครับ เท่ากัน นะครับ และเราจะถือว่า นะครับ นะครับถ้าเป็นวงจร ดี ซี นะครับในนี้เราจะถือว่ามีความต้านทานสูงมากจนกระทั่งมีค่าเป็นอนันต์ นะครับ ถ้าหากว่ามันมีความต้านทานสูงมากจนกระทั่งว่าเป็นอนันต์แล้วก็ประกอบกับการที่แรงดันทั้งสองขา Input ของ Op-Amp นะครับซึ่งในกรณีนี้นะครับจะเป็นบวกหรือลบหรือว่าลบหรือบวกเป็น inverting หรือว่า non inverting amplifier ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนถ้า R เป็นอนันต์แล้วนะครับให้น้องเข้าใจได้เลยนะครับว่า กระแส output ของมันเนี่ยนะครับ ออกมาเนี่ยนะครับ เนี่ย จะไม่เป็นศูนย์ นะครับ แต่ไอตัวที่กระแสที่เข้ามาเนี่ยนะครับ I ทั้งคู่เนี่ยนะครับ ไอ หนึ่ง ก็ศูนย์ นะครับ ไอ สอง ก็ศูนย์ ทั้งสองขาเนี่ยเป็นศูนย์นะครับแต่ว่ากระแสขาออกเนี่ยไม่เป็นศูนย์ แล้วเราจะใช้หลักการเดียวในการทำนะครับก็คือ เราจะใช้ เค ซี แอล อย่างเดียวเท่านั้นนะครับในทุกๆโหนดที่เป็นไปได้ที่เป็นไปได้คือตรงไหนบ้างนะครับก็คือเราจะใช้ เค ซี แอล ที่ขา input ละอ่าได้ ขา input ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ได้แต่เราตั้ง เค ซี แอล ที่ขา output ของ op amp ตรงนี้ไม่ได้นะครับ นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องไปตั้ง เค ซี แอล ที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับจะทำให้ เราไม่ทราบกระแสที่เป็นขาออกจาก op amp นะครับแล้วเมื่อนั้นน้องก็จะ หาคำตอบแล้วคำตอบที่ได้ออกมาก็จะผิดนะครับ ก็ หลังจากที่นะครับ นำเสนอตรงนี้ไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะทำโจทย์ให้ดูนะครับ ก็ขออนุญาตลบเนื้อหาตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้วิธีง่ายๆนะครับ เริ่มต้นนะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆนิดหนึ่ง นะครับ ก็จะใช้ปากกาสีแดงนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้แรงดันนะครับ เป็น สี่ โวลต์ นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้แรงดันเป็น สี่ โวลต์ แสดงว่าตรงนี้มีค่าขานี้มี สี่ โวลต์นะครับ สี่ โวลต์นี่ก็จะเป็น สี่ โวลต์ที่เทียบกับกราว ทุกโหนดนี้เทียบกับกราวนะครับ สี่ โวลต์นี้ก็จะเทียบกับกราวตรงนี้นะครับ ได้ สี่ โวลต์ แต่หลักการของ Op-Amp คืออะไรครับ หลักการของ Op-Amp ก็คือโวลต์ทั้งสองขาเป็นไงกัน เท่ากัน ถ้าโวลต์ทั้งสองขาเท่ากัน ตรงนี้ สี่ โวลต์ ตรงนี้เท่าไหร่ด้วยครับ สี่ โวลต์ ถ้าตรงนี้ สี่ โวลต์ ตรงนี้โยงด้วยลวดตัวนำ ตรงนี้เท่าไหร่ด้วยครับ สี่ โวลต์ ตรงนี้ สี่ โวลต์ ตรงนี้เท่าไหร่ด้วยครับ สี่ โวลต์ นะครับ พอรู้ว่าตรงนี้ สี่ โวลต์ สบายแล้วนะครับ พอรู้ว่าตรงนี้ก็คือ สี่ โวลต์ แรงดันคร่อมอยู่ตรงนี้ สี่ โวลต์นะครับ ก็เหมือนมีแรงดันคร่อมอยู่ที่ความต้านทาน ตรงนี้นะครับ มูลค่า สี่ กิโลโอห์มนะครับ แล้วมีแรงดันคร่อมอยู่ตรงนี้ สี่ โวลต์ นะครับ สี่ โวลต์ และแน่นอนครับ กระแสที่ไหลอยู่นะครับ เป็นตัวสี เขียวตรงนี้แล้วกันครับ ไอ ศูนย์ เห็นไหมครับ ก็ ตอบได้แล้วนะครับคำตอบแรกนะครับ ไอ ศูนย์ ก็เท่ากับ V ส่วน R ถูกไหมครับ เพราะว่าก็คือโวลต์ส่วนแอมแปร์ตามกฎของโอห์มเนาะ I เท่ากับ V ส่วน R โวลต์ สี่ โอ อ่า โวลต์ก็คือ สี่ โวลต์นะครับ หารด้วยความต้านทานก็คือ สี่ กิโลโอห์มนะครับ โวลต์กับโอห์มตัดไปออกมาเป็นหน่วยแอมแปร์นะครับ กิโลพลิกขึ้นไปก็คือ กลายเป็นมิลลินะครับ ก็ตอบ หนึ่ง มิลลิแอมแปร์ โอเคไหมครับ เราได้คำตอบแรกแล้วนะครับ เอาละครับ ต่อมาโจทย์ต้องการ V อะไรครับ V ศูนย์ V ศูนย์ อยู่ตรงไหน อ่ะ เดี๋ยวไปไล่ดูนะครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนะครับ แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนะครับ ดูซินะครับ คำตอบมีมาให้แล้วว่า สิบ โวลต์นะครับ จะทำยังไงถึงเป็น สิบ โวลต์ได้นะครับ อืม โอเคครับ พี่พายบอกไปแล้วว่ากระแสที่เข้า Op-Amp ต้องมีค่าเป็นอะไรเสมอครับ ศูนย์ แสดงว่าตัวนี้กระแสเป็นศูนย์ตรงนี้กระแสก็เป็นศูนย์ ตรงนี้กระแสก็เป็นศูนย์ตรงนี้กระแสเป็นอะไรด้วยครับ ศูนย์ งั้นถ้ามองที่โหนดนี้ นะครับ ตรงนี้กระแสออกไปเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็คือตรงนี้ เห็นภาพไหมครับ เนี่ยครับ ออกไปเป็นศูนย์เนาะ โหนดนี้ นะครับ ตั้งชื่อว่าโหนด y แล้วกันครับ โหนด y ก็มีข้างล่างลงมาอีกนะครับ ตรงนี้เป็น ground สี่กิโลโอห์มนะครับอย่างไรก็ดีเรารู้แล้วตรงนี้ว่าสี่โวลต์ นะครับ ต่อมาตรงนี้มีอีกหกกิโลโอห์ม ถูกไหมครับ อ่าแล้วก็โยงเข้ามาหาตรงนี้ นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือคอมตรงนี้นะครับตรงนี้บวก นะครับอ่าตรงนี้บวกตรงนี้ลบนะครับแล้วนี่คือ วี ศูนย์ นะครับ เมื่อกี้เราได้กระแสหนึ่งมิลลิแอมแปร์ตรงนี้คือตรงไหนครับ หนึ่งมิลลิแอมแปร์ตรงนี้ก็คือ ไอ ศูนย์ ก็คือตรงนี้เนาะ หนึ่งมิลลิแอมแปร์ ดูนะครับ ตรงโหนดนี้ ถ้าตรงนี้ไหลมาหนึ่งมิลลิแอมแปร์ นะครับ ตรงนี้ไม่มีถูกไหมครับ แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเท่าไหร่ด้วยครับ หนึ่งมิลลิแอมแปร์ ชิลเลยนะครับน้องวนลูปตรงนี้ได้เลย นะครับเข้าลบออกบวกเป็นลบ วี ศูนย์ นะครับ แล้วทางนี้ ดูนะครับ เข้าลบออกบวกเป็นลบ วี ศูนย์ มาทางนี้กระแสที่ผ่านความต้านทานเข้าบวกออกลบเสมอนะครับแล้วก็จะเป็นบวก บวกก็คือ หกกิโลโอห์ม นะครับนี่ขอไป หกกิโลโอห์มนะครับ I ก็คือหนึ่งมิลลิแอมแปร์นะครับ R ก็คือหกกิโลโอห์ม แล้วก็ลงมาตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องใช้ I คูณ R แล้วนะครับพอรู้มูลค่าแล้วว่าสี่ โวลต์ นะครับ ก็จับเท่ากับศูนย์ ก็ย้าย วี ศูนย์ ไปนะครับก็จะได้ วี ศูนย์ นะครับ วี ศูนย์ ก็ย้ายไปนะครับ มิลลิกับกิโลตัดกันนะครับลบสามกับบวกสามแอมป์กับโอห์มคูณกันเป็นโวลต์นะครับตรงนี้ก็ได้หนึ่งคูณหกก็เป็นหกโวลต์ บวกกับสี่โวลต์ก็ได้สิบ โวลต์เห็นไหมครับ ชิวเลยนะครับเราได้คำตอบแล้วเนาะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ คือใครที่พยายามจะทำโจทย์ Op-Amp ในเชิงที่เป็นลักษณะที่เป็น การ จำสูตรนะครับ ในกรณีที่ Op-Amp นั้น cascade กันมากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับสองตัว สาม ตัว สี่ ตัวเป็นต้นไป เพราะว่า Op-Amp เนี่ยบางทีเขาทำงานเป็น amplifier นะครับ การทำงานเป็น amplifier ไม่จำเป็นจะต้องมี amplifier ต้องมี amplifier แค่ตัวเดียวนะครับ amplifier นั้นสามารถจะ cascade cascade กันไปในหลาย ๆ ชั้นได้นะครับ เนื่องจากอาจจะมีกำลังขยายที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ ในกรณีที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ถ้าน้องพยายามจะใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือ พยายามตั้ง เค ซี แอล นะครับ หรือว่าผลรวมของกระแสไฟฟ้าที่เข้าโหนดและออกจากโหนดนั้นเท่ากัน แล้วก็ไล่ทีละโหนดไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องประยุกต์ Op-Amp นะครับ โวลต์ที่เข้าทั้งสองขาของ Op-Amp นั้นจะต้องเท่ากันนะครับ แล้วก็พอมันเท่ากันแล้วนะครับ จะทำให้กระแสที่ไหลเข้า input ทั้งสองขาของ Op-Amp นั้นก็จะเป็นศูนย์ไปด้วยนะครับ แล้วเราก็จะใช้ เค ซี แอล อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ น้องก็จะได้คำตอบออกมานี้แบบโดยง่าย ๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูโจทย์ที่ยากกว่านี้อีกสักข้อหนึ่ง นะครับ